ห่างหายจากเกม Beam NG ได้ไปหลาย อี พี และมากลับมาทำกันสักหน่อยนะครับผมกับการแก่ไม้ขึ้นดอยนะครับผมต้องบอกว่า map นี้เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยที่ผมทำเกมนี้นะครับกับเกม Beam NG Drive โดยคลิปแรกที่ผมทำไปเนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมจะขนหินประมาณเกือบสามตันสี่ตันมั้งขึ้นดอยนะครับผมก็คือขึ้นภูเขาลูกนี้แหละนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาขนอีกเช่นเดิมแต่เราจะเปลี่ยนเป็นไม้ครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเป็นไม้เนี่ยที่มีน้ำหนักมากกว่าหินอีกนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือดูดูรถมันโยก คือมันหนักมากกว่าหินคือหินไอ้ที่ผมบรรทุกไปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมแก่ก่อนหน้านี้มันก้อนละ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ตันนะครับผมแต่ ไม้ที่เห็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นไม้สอง สองชั้นนะครับผมแต่ผมเอาซ้อนกันไว้เพื่อไม่ให้มันหล่นนั่นเองชั้นหนึ่งนะครับผมจะมีอยู่น้ำหนักอ่าประมาณสองตันสองตันหนึ่งร้อยกิโลนะครับ สองอันก็สี่ตันกว่านะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารอบนี้มันจะขึ้นไปได้หรือเปล่ามีน้ำหนักแบบโคตรเยอะมากๆเลยครับ กับ รถ Isuzu D-Max หน้าอะไรนะหน้า Mu X นะฮะ ก็วันนี้ผมไม่ได้เอาลูกน้องไปด้วยนะครับผมจะไปแบบสดๆคนเดียวเลยแต่แต่นะครับแต่ผมจะเพิ่ม เอ ไอ ให้มีรถวิ่งอยู่บนถนนมันจะได้แบบว่าเพิ่มบรรยากาศ ให้มีแบบว่าชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นมาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับก็จะเห็นรถที่แบบว่าสัญจรไปมาแบบ สมจริงนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสตาร์ทรถกันเลยดีกว่า โอ้โหเสียงดังลั่นกันไปนี่เป็นไงท่อปลายไทเทเนียมด้วยโคตรเฟี้ยววันนี้นะครับเรามีงานแก่ไม้ไปส่งที่บนดอยให้กับลูกค้านะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะทุกคนไป อุ้ยนี่ขนาดแบบยังไม่ออกตัวนี่หน้ามันจะยกแล้ว โอ้โอ้โอ้หน้าสั่นหน้าสั่น เฮ้ยเอาวะเอาวะโอ้โหนี่แบบเพิ่งออกตัวเองนะเนี่ย ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับถ้ามันขึ้นไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะเอาออกไปท่อนหนึ่งแล้วกันเอาเอาออกไปชุดหนึ่งให้มันเหลือชุดเดียวพอเพราะว่าแรงม้ารถบางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะบรรทุกได้เยอะก็จริงแต่แรงม้ามันมันขับเคลื่อนไม่ไหวดูนี่ขนาดผมพยายามจะเลี้ยวแล้ว ผมมันเลี้ยวไม่ไปว่ะ โอ้โอ้โอ้ ถ่วงท้ายเยอะเกินไปมั้งเนี่ย โอ้ยางแตกเลย โอ้ โอ้ล้อยกเกิน โอเคจะขึ้นได้ไหม ประเด็นคือมันจะขึ้นได้ไหม มีรถสวนมาด้วยครับออกแนวสมจริงนิดนึงฮะ แต่ตอนนี้ฮะรถเราไม่มีแรงแล้ว <laughs> โอ้ รถไม่ไปเลยเอายกล้อค้างไปแล้วจังหวะนี้ ไม่มีแรงที่จะบืนขึ้นเลย โอ้เสียดายผมอยากจะเอาขึ้นไปสองท่อนว่ะ อืม งั้นเดี๋ยวผมจะเอาไม้ผสมกับฟางแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอแบบว่าเอาฟางใส่แป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันอ่าโอเคทุกคนมาครับผมตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนไม้อีกชุดหนึ่งเป็นฟางแล้วนะครับผมเพื่อที่ มันจะได้ไม่เกินแรงม้ารถคันนี้นะครับผมแรงม้ามันดันไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับไม้สองชุดก็เปลี่ยนเป็นชุดเดียวดีกว่าโอเคปะ เปลี่ยนเป็น โอ้โห เกือบไม่ไปนะเนี่ยถามจริง นี่เร่งเร่งสุดละเต็มที่แล้วเดี๋ยวก็ต้องรอให้รถมันแบบว่าแรงมันมารอบมันมาก่อน เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ แต่ดูจากลักษณะเนี่ยมันยังมีอาการแบบหนักท้ายอยู่พอสมควรเลยนะทั้งที่ผมพยายามจัด balance น้ำหนักแล้วนะเนี่ย แต่มันก็ยังมีความแบบหนักท้ายจนเกินไป โอเคค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบฮะเราจะ แบบว่า พยายามจะชนให้น้อยที่สุด นี่ฮะโอ้โหหน้ายกตลอด <laughs> ยกตลอดทางแบบนี้ไม่ไหวเลยเนี่ยผมกลัวว่ามันจะชนเอาดิประเด็น จัดไปโอ้โห โอ้โห นี่ฮะยกตลอดทางไงสายยกของแท้ครับ ตรงนี้ฮะเป็นโค้งหักศอกครับผม โอ้ไหวไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่โอเคค่อยๆเลี้ยวไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคสวยงามเฮ้ยโอ้โหมีเฉียวรถ มีเฉียวรถประชาชนนิดนึงว่ะ แต่แรงมาไม่ไหวเอาอีกแล้วไปเฉียวรถเขาอีกแล้ว โอ้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งผมไม่ไหวแล้วว่ะโอเคทุกคนผมจับจัดน้ำหนักมาใหม่ละโอเคหวังว่ารอบนี้มันจะ โอ้รถไม่แรงเอาซะเลยว่ะผมเลยเครียดเลยว่ะ โอเค รอบนี้ขอเป็นท่อนเดียวพอแล้วก็ฟางอีกอันเดียวพอ เออโอ้โห ดูยางรถซะก่อนครับคิดดูว่ามันหนักแค่ไหนยางรถแบบแบนเลย เออแค่นี้กำลังวิ่งได้พอดี เอาว่ะ ยกล้อได้พอดีเลยน้ำหนักแค่นี้ ตอนแรกก็อยากจะบรรทุกสองชิ้นไง แต่ก็ยังว่าแหละครับแรงรถมันไม่พอฮะโอ้โหดูทางซะก่อนทางโคตรเล็กด้วยประเด็นมีรถสัญจรไปมา เพิ่มความเสียวหวาดเสียวให้กับเรานะฮะ โอเคสับสองได้ไหมใส่เกียร์สองสักหน่อยเกียร์สองก็พอจะถูๆไถๆไปได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่น่าไหวละรอบเริ่มลดลงมาแล้วตอนนี้ โอเคสับมาเกียร์หนึ่ง เอ้ยรถมันสั่นอะไรวะ โอ้ยยกล้อไปหนึ่งเต็บนี่ <laughs> สายยกฮะกระบะซิ่งสายยก เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ แล้วประเด็นคือมันจะไปได้ไหมนี่ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคเดี๋ยวผมจะเบียดไปแล้วกัน โอ้ยไอประเด็นคือแค่งานตัวเองนี่ก็ลำบากแล้วยังต้องมาเจออะไรอีกไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการดึงมันมาแบบนี้ โอเค แล้วก็ดึงไอ้คันนี้ <laughs> ดึงฝากระโปรง <laughs> ดึงฝากระโปรงออกไปเลยใครบอกมันไม่หับฮะ โอ้ดูโค้งครับโค้งนี้ยังไงฮะ โอ้ยรอดไหม โอ้โหสบายสบาย สบายสบายครับฝีมือการขับรถระดับเทพอย่างผมฮะสามารถ แบบผ่านไปได้เฉียดฉิวเหมือนว่ารถผมนี่มันจะหนักไปทางซ้ายนิดนึง ไม่นิดไม่นิดนึงเลยเยอะเลยจังหวะนี้ก็ชนไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ <laughs> บัมเบอร์หน้าหายบัมเบอร์หน้าหล่น อู้แต่รถเรานี่โคตรทนเลยดูดิ คือเมื่อกี้ผมชนไปครับหน้ารถผมนี่ยังปกติอยู่เลยฮะยังไม่มีแบบรอยถลอกเลยโคตรแบบโคตรอึดเลยอีซูคันนี้ ไปครับ ภารกิจเอาไม้ไปส่งบนดอยเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าไม่ง่ายเหมือนกัน เฮ้ยใจจริงอยากจะเอาไปสักสองชุดนะมันมันไม่ไหวจริงๆว่ะดูมีไฟออกใต้ท้องแล้วตอนเนี้ย โอ้โอ้โหยกค้างจังหวะนี้ยังไง เอาสักหน่อยไหม ยกยาวหน่อยหนอ <laughs> ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะตอนยกล้อเนี่ย โอเคครับเลี้ยวขวา โอ้โหมันมันกินซ้ายนะเห็นไหม มันหนักซ้ายครับสงสัยโชคซ้ายโชคซ้ายมันจะมันจะพังไปแล้ว โอ้โอ้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่เราเพิ่งขึ้นมาได้ยังไม่สูงเลยเนี่ยคือเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้ใกล้นะครับก็ค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควร ก็ติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับอยากจะ รู้ว่ามันจะไปส่งถึงหรือเปล่าก็ดูคลิปผมให้จบด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเด้อเออไม่ต้องกดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แค่เข้ามาดูผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้ว ดูครับทุกคนเห็นไหมครับทางข้างหน้าที่เราจะไป adventure กัน อีกประมาณอีกประมาณยี่สิบโค้งได้นะครับผมคาดเดานะฮะคาดเดาอีกประมาณยี่สิบโค้งได้มั้งทางที่จะขึ้นไปด้านบนเนี่ย โหต้องแบบว่าใช้ความชำนาญพอสมควรนะทางเส้นนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาขับก็ขับได้นะดูดูดูเห็นไหม ยิ่งบรรทุกของหนักๆแบบนี้ครับต้องมีความเชี่ยวชาญอย่างสูง ขอยกหน่อยแล้วกัน ยกยาวยกยาวมีรถสวนมาครับระวังหน่อย น่าจะต้องได้ใช้เกียร์หนึ่งตลอดทางมั้งเนี่ย สับสองหน่อยฮะเพราะว่าใช้ไซส์เกียร์หนึ่งมากเกินไปเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ายกนิดนึง <laughs> แล้วผมไซส์ภาษาอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ไม่ใช่ไซส์นะฮะ ผมผมชอบพูดแบบนี้มันติดปากดี เอามา ตึงๆกันไปตึงๆกันไป <laughs> อุ้ยตกใจหมดมีรถสวนมาพอดี ผมเลยอย่างชอบเสียงเลยเสียงนี่ค่อนข้างแบบว่าสมจริงอยู่นะ เป็นเกมที่ฟิสิกส์รถสมจริงครับแต่อย่างอื่นไม่สมจริงเลยฮะสมจริงแค่ฟิสิกส์อย่างเดียว แต่พวกเสียงพวกอะไรนี่ก็สมจริงอยู่เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับ เอ้ยทำไมหน้ารถเรามันไม่ถลอกมันไม่เป็นไรเลยวะเนี่ยดูดิ ยังคงสภาพเดิมฮะถึงแม้ว่าจะชนถลอกแต่โอ้ผมลืมเห็นครับ กระจกซ้ายเราไปข้างหนึ่งแล้วฮะจังหวะนี้ครับ <laughs> โอ้อันนี้ก็จะยกอย่างเดียวเลยแม่เกรงใจรถสวนไปสวนมาหน่อย โอ้ตรงนี้เป็นตรงเอ่อเป็นทางตรงยาวเลยนี่หว่า อุ้ย อุ้ยล้อหน้า ล้อหน้าหายยางแตกเรียบร้อยหรือเปล่าดู อุ้ย เหมือนว่าล้อหน้าขวาจะยางแตกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไปเฉี่ยวกับหินมาเอ้า อะไรเนี่ย เมื่อกี้ว่าหนักแล้วตอนนี้เริ่มหนักขึ้นกว่าเดิมฮะล้อหน้า ล้อหลังยางแตกหรือเปล่าวะทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยทำไมมันกิน มันกินไปหลังมันกินทางหลังขวาอ๋อไม้มันเอียง ไม่เป็นไรฮะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพยังไงผมก็จะพาท่านผู้ชมไปส่งแบบนี้แหละเพราะว่าผมอยากจะส่งแบบนี้อะทำไมอะเอ้ย ถ้ามันไม่พังเลยมันจะไม่สนุกครับต้องปล่อยให้รถมันพังแล้วก็เล่นไปแบบพังๆนี่แหละ แบบ ให้มันรู้เลยว่าเราจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ กับการแก่ไม้ในวันนี้ โอ้โห มัน control รถไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับเพราะว่าหน้ามันยกฮะยิ่งช่วงนี้ยิ่งหนักเลยเนี่ยช่วงขึ้นเขาแบบเนี้ยหน้ามันยกมากกว่าเดิม อืมไปเฉี่ยวอีกแล้วล้อขวายิ่งอันนี้อยู่ แม็กน่าจะแตกแล้วครับแม็กหน้าเห็นไหมมันเป็นขาวๆแล้วแม็กแตกเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยัง control ล้อหน้าได้อยู่นะครับ มันพอ control ได้แหละแต่คือมัน control ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไปเฉี่ยวรถเขาตลอดเลยโอเค แต่เครื่องยนต์เราเนี่ยยังสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ คะแนนเครื่องยนต์ตอนนี้ที่ขึ้นมาได้นะตอนนี้ เครื่องยนต์มันมีการเสื่อมสภาพนะครับถ้ามันแบบว่าใช้แรงม้าเยอะจนเกินไปเนี่ย ในเกมนี้ผมหมายถึงว่าในเกมนี้ มันจะเริ่มพัง แล้วแรงม้ามันจะหายไปเลยครับมันจะบรรทุกไม่ได้เลย แต่นี่มันยังวิ่งได้อยู่แสดงว่าอ่ะมันไม่ส่งผลมากเท่าไหร่กับเครื่องยนต์ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยกแบบนี้ไปอีกเออยกยาวยกยาวเอ้ย โอ้โอ้โอ้ ล้อหน้าข้างเดียวก็พอแล้วอย่าเอาล้อหลังไปใส่เลย เฮ้ยเลี้ยวไม่ไปว่ะเลี้ยวไม่ไปจริงเหรอเนี่ยดูดิเห็นไหม โอเคครับ เหลืออีกกี่ชั้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ อีกสี่ชั้นนะครับผมที่ กว่าจะถึง โอ้ยรถเรานี่ก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ มันเร่งไม่ได้ดั่งใจผมและไม้มันก็เอียงไปข้างเดียว โอเค โอ้โอ้กินขวากินขวายกยาวจังหวะนี้ครับ เกียร์หนึ่งพอฮะ ไม่ต้องเกียร์สองถ้าสับสองนี่มีอืดแน่นอนครับช่วงนี้เกียร์หนึ่งมันกำลังไหลนี่ปล่อยให้มันไหลไปเลยเออดีเยี่ยม โอ้โอ้มีรถสวนมาครับ <laughs> กระจกหล่นไปข้างหนึ่งเลย จอมสอยกระจกนี่หว่า โอเคฮะเราก็ค่อยๆเลี้ยวสวบอูไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยรอบเริ่มตกแล้ว รอบรถเราเริ่มตกเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยเหมือนว่าแรงม้าจะเริ่มหายเครื่องแต่เครื่องยนต์นี่มันยังไม่ขึ้นสีแดงอะไรเลย เครื่องยนต์มันก็ยังปกติ แต่สภาพตอนนี้เนี่ยผมเริ่มชนขึ้นเรื่อยๆแล้ว หน้ารถเรายังสภาพดีอยู่เอ้ยถามจริงชนไม่เป็นอะไรเลยวันนี้ โอ้ย control รถไม่ได้เลยวะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดไม้ก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันโอเคทุกคนผมได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไป โอเคน่าจะ โอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับน่าผมน่าจะจัดแบบว่าวางได้ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ ไปรอบนี้อ่าเครื่องยนต์ไม่มีความเสียหายแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำการจอดซ่อมซ่อมไปด้วยแล้วก็วางวางไม้ใหม่ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันถ่วงไปข้างในข้างหนึ่งมากกว่าเดิม แต่มันยังจะมีอาการแบบว่าไปขวาอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรรถมันยังมีความ balance อยู่ บางทีผมก็จะไม่อยากจะซ่อมมากเกินไปเพราะว่ามันจะเสียอรรถรสในการในการเล่นแล้วก็ในการรับชมของคนดูด้วย นี่ไงล้อขวาไปสอยหินอีกแล้ว ใกล้แล้วนะครับผมใกล้แล้วฮะตอนนี้ครับกับภารกิจขนไม้เออไม่ใช่แก่ไม้นะครับต้องเรียกว่าแก่ไม้ ไปส่งให้ลูกค้าบนเขา ตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้ว เหลืออีกไม่ไกลมาก โอเค โอ้ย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  รถเสียการควบคุมได้ง่ายมาก แซงได้ไหมนี่ผมอยากจะแซงว่ะ ผมอยากจะแซงมากๆเลยตอนเนี้ย เนี่ยถึงโค้งไม่เป็นโค้งใช่ไหม แซงไปก่อนเลยโอ้ยไม่แซงไม่แซงแซงไม่ได้แซงไม่ได้มีรถสวนมาพอดีครับ อ๋อผมจำได้แล้วตรงเนี้ยรอบก่อนที่ผมมาส่งหินเนี่ยรถผมมาพังอยู่ตรงนี้แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิด หรือเปล่าวะน่าจะตรงนี้แหละ โอ้ดู เอ ไอ มันเลี้ยวฮะโอ้โห โอ้ขึ้นได้เฉย เอาวะ ดึงๆไป อยากสับสองมากเลยแต่สับสองนี่ผมว่าอืดแน่นอน อืดไหมเออได้อยู่เพราะว่าทางมันไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่ครับเส้นนี้ฮะ โอ้ล้อขวาไปเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โห เลี้ยวได้ไหมนี่ยัง control รถได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเป็นวิ่งแบบนี้ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ล้อเราฮะกลายเป็นล้อยานอวกาศเรียบร้อยแล้วทุกคนดูใครเคยเล่นเกม Car Parking จะรู้นะครับผมเนี่ยครับมันเป็นเหมือนในเกม Car Parking เลย ออกไปเถอะถ้าจะเป็นขนาดเนี้ยเอ้ยไม่เป็นไรอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเพราะว่ามันยังค้ำ ค้ำน้ำหนักไว้ได้อยู่นะครับแล้วมันก็ยังหมุนไปด้วยนะครับ โอเคฮะตอนนี้กระบะซิ่งเราเหลือสามล้อแล้วนะฮะ แต่ก็ยังขับได้นะทำเป็นเล่นไปเออ <laughs> มันคุ้มค่าไหมนี่ถามจริงไปส่งงานเนี่ย สภาพแบบนี้ไปส่งงานนี่มันคุ้มค่าหรือเปล่าแซงได้ไหม โอ้โห control รถดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ อันนี้พูดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้พูดเวอร์นะอันนี้คือแบบเนี่ยมัน control รถได้นิ่งกว่าตอนที่มีสี่ล้ออีก ล้อออกหรือยังยังไม่ออกครับ อู้ใกล้ถึงแล้ว โอ้ภารกิจของเราใกล้จะสำเร็จแล้วครับ อีกนิดเดียว โอ้ เอาหน่อยเว้ยลูกพ่อ มันกินขวาอีกแล้วว่ะ รถยานอวกาศอะล้อขวาดู แม่หมุนเป็นลูกข่างเลย เฮ้ยมีเสียงยางอิดๆด้วยว่ะเอาว่าโคตร realistic เลย นี่ฮะเห็นไหม การเลี้ยวกันอะไรได้เลี้ยวคมกว่าสี่ล้ออีกนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องไปแซงครับเพราะว่ามีรถสวนมาเยอะมากดูดิประชาชนนี่ก็ใช้รถอะไรตอนนี้วะเนี่ยอุ้ยโคตรรำคาญเลย รถเขาจะไปส่งไม้เนี่ยมันเกะกะเห็นไหมเนี่ย กระบะซิ่งยิ่งแรงอยู่ ขอแซงอุ้ยอุ้ยล้อหน้าล้อเดียวพอแล้วล้อหลังอย่าไปชนมันเนอะ ไหวไหม ไม่ไหวว่ะทุกผู้ชมผมเร่งแล้วนะเนี่ยไม่ไหวว่ะ เอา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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
A few moments later.
แล้วมันจะไม่ไหวจริงดิมันขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะ โอ้รถขี้กากชิบหายเลยวะ เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ทำไมมันยากจัง แล้วมันมันติดอะไรตรงนั้นแล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันขึ้นไม่ได้ อู้กากที่หายเลย เวน เราก็นั่งทำอยู่ตั้งนานไง นะเครื่องดับอีกแล้วครับ เริ่มจะหัวร้อนแล้วตอนนี้ <sighs> หัวเริ่มร้อนละ แค่ไม้หนักสองตันยังไม่มีปัญญาจะเอาขึ้นไปส่ง รถกากชิบหาย กูเริ่มหัวร้อนแล้วตอนเนี้ยเริ่มหัวร้อนจริงแล้วตอนเนี้ย เวน แค่ไม้หนักแค่สองตันเนี่ยทุกคนครับ มันวิ่งโอ้โห มาติดอยู่ตรงที่เดียวคลิปที่แล้วก็มันติดอยู่ตรงนี้ นะครับ มึงกระบะซิ่งจริงปะเนี่ย โอ้กากชิบหายเลย ไม่อยากจะใช้คำหยาบว่ะ เด็กๆน้องๆดูเยอะ มันไปโทษรถแล้วตอนนี้เริ่มโมโหให้รถแล้วผมเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค โทษแม่งหมดนี่แหละอ๋อ ขออภัยในคำหยาบคายด้วยแล้วกันนะครับผมนะผมผมโมโห เออผมโมโห โอเคตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้จะสำเร็จภารกิจแล้วนะครับผมทางเส้นนี้เนี่ยจะไม่มาวิ่งอีกเลยเวน ไปวิ่งทางใน adventure ดีกว่าเพราะว่าทางแบบนี้มันมัน มันทำให้ผมหัวร้อนนะ หัวไม่ได้ร้อนอย่างเดียวเหงื่อเริ่มออกแล้วเออ ขนาดนั่งเล่นแบบเปิดแอร์เล่นยังร้อนเลย อือหือจีอย่างนี้มันก็ขึ้นได้เนาะ หรือว่า map มัน bug อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันตรงนั้นมันวิ่งไม่ได้อยู่ตรงเดียวเลย นี่ครับ นี่ฮะ เราก็ต้องมาเจอปัญหารถติดอีก แป๊บหนึ่งจอดแป๊บหนึ่ง รถติดเหรอ รถติดเหรอ ไปนู่น เออ ไปนู่นไอเวน <laughs> ไปนู่น สวยชิบหายเลย โอ้ย แล้วเลี้ยวรถอะไรแบบนี้ เลี้ยวรถอะไรแบบนี้ ไอเออ เออ คว่ำไปเลย คว่ำไป คว่ำไป เออ นั่นแหละ เกะกะชิบหาย เลี้ยวรถไม่เป็นก็อยากจะเลี้ยว เนี่ย เราต้องมาติดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย เริ่มร้อนแล้ว ไม่เหมือนมาตอนแรก ตอนแรกวิ่งชิวๆอยู่ ตอนนี้เริ่มเจออะไรก็ไม่รู้ปวดหัวชิบหายเลย เอ ไอ แม่งก็เออนะครับผม คราวหน้าจะไม่เปิด เอ ไอ ละ เออเกิน โอเคครับ ขออภัยในคำหยาบคายด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนที่ผมอาจจะพูดคำหยาบคายมากเกินไปนะครับผมช่วงหลังๆมาเนี่ย คือผมร้อนจริงครับ มันไม่ได้ดั่งใจเลยครับรถเนี่ย ไอ้คอกเวน ตอนแรกโอ้โหบรรทุกหินก้อนละสองตันเกือบสามตันสี่ตันครับ ขึ้นวิ่งขึ้นสบายสบาย อันนี้ไม้สองตันนะครับผมกับฟางอีกก้อนหนึ่งมึงวิ่งขึ้นไม่ได้สุดถามจริงเหอะ ชิบหาย ปัญญาอ่อนชิบหายรถนะฮะฟิสิกส์ฟิสิกส์ต้องบอกว่าฟิสิกส์เนี่ยปัญญาอ่อนชิบหาย หรือว่าเครื่องรถเครื่องรถมันไม่แรงวะ นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จะมาส่งลูกค้าแล้วชนอะไรไปวะเมื่อกี้เนี่ย โอเคเราอยู่ตรงไหน ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ถึงแล้วครับ จะไม่มาส่งอีกรอบหน้าขอบอกไว้ก่อนเลยพอ